ครูช่างพามาดูวิธีการต่อสายไฟ แบ็คไลท์เพื่อล่อแมลง ในยามค่ำคืน ก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็บรรยากาศหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะมีการเปิดไฟล่อแมลงเป็นไฟแบ็คไลท์ นะครับ หลอดสีม่วงและก็หลอดสีขาว เพื่อที่จะล่อแมลงในยามค่ำคืน ก็จะมีพยางค์ หลอดไฟ แล้วก็โครงสร้างแล้วก็สายไฟ ที่ช่วยกันทำก็มีเด็กๆมาช่วยทำด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลอดแบ็คไลท์ นะครับ เป็นหลอดแบ็คไลท์ จะอยู่บนสุด แล้วก็มีพยางค์ขึง ให้ตึง เวลาที่แมลงมาชน มันก็จะหล่นลงไปยัง ถังน้ำที่อยู่ข้างล่าง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะชม แวะฟัง ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ